มาฮอดแล้วพี่น้อง สำหรับคืนที่สองของเรา ณ ริมโขงเป็นสถานที่แห่งใหม่
ใส่รองเท้า
ที่เฮาบ่เคยมา
อ่ะ ใส่รองเท้าลูก ใส่รองเท้า อ่ะ ใส่รองเท้าก่อน ไปเดิน ไปเดิน ไปเดิน
ใส่เกิบลูก สิพาไปแล้วนี่ลูกเอ้ย
ไปเล่น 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 ไปเล่นอะไรดีนะ ไปเที่ยว ไปเที่ยว ไปเที่ยว
ใครจองไว้เนาะ เธอบอกพี่
แม่จองไว้
มีหมายเลขการจองปะล่ะ โอ้ยพี่น้อง บรรยากาศควรจะดีนะทุกคน โอ้ย ขับรถ คุณพ่อขับรถเอง
เอาไปหาป๊าป๊าเลยค่ะ จุ๊บ
มาค่ะลูก เกิบก็ดังแต๊ดแต๊ดแต๊ดดีแท้ปะ เร็วๆ ค่ะ หนูอยากไปแล้วค่ะ หนูบิ๊กค่ะ ปะ ไปเดินกับพ่อวะ มาก่อนเร็ว ไม่ต้องไปเอา ไม่เอา ไม่เอา เอะ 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 no no
เอาไหมล่ะ ไปเช็ค
เดี๋ยวเราไปเช็คอินก่อน เช็คอินห้อง รอคุณแม่เข้าไปเช็คอินห้อง เราไปดูวิวรอไหมปะ ไปดูวิวรอดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลาเนาะคะ ใช่ไหมคะ บับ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  ไปดูวิวรอ ไปดูวิวรอ ไม่มีคนเลยดีมาก ปลอดโปร่ง นี่ ฮอดแล้วจ้า ฮอดแล้วจ้า โอ๊ย ป๊าด พี่น้องเลิศบอ คืนที่สองของเราในวันนี้นะครับ ให้คุณแม่ไปเช็คอินก่อน พี่น้องเบิ่งวิวข้างหลัง โห สุดยอด ตุ๊ตากะโต กะโตเสียละ ป๊าด กะโต กะโตยาระวี อีโซยาระวี อีโซยาระวี บักฮุงก็น่าใหญ่นะ บักฮุงแหม บักฮุงก็นี่ไงแต่ว่า มีควันมีอันนี้คือวิวนะครับวิวของเราในคืนนี้ ที่พักก็จะเป็นประมาณแบบว่า กินเรียงตัวนี้เลย ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นสปป.ลาวสปป.ลาว พูดนะ อันนี้ผู้ใดนี่ อันนี้ผู้ใดจ้า อันนี้ผู้ใดย่างอันนี้จ้า นี่บอกเจ้าของ ปะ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 อันนี้ห้องพัก เอาห้องอะไรเธอนี่บอก แม่นบ่นี่เลี้ยงอยู่นี่บ่ จักห้องนี่
1345
ฟืด บอกหมูเธอ ขี่รถน้ำมาไหม พี่ไม่อะ
ป้าเจ้าตัวแล้ว
โอ้ยป้าแจ๋วบ่มาซ้ำ พี่น้องป้าแจ๋วบ่มาซ้ำป้าแจ๋วค่าอย่างเธอขึ้นไปได้มา
ไปเฮ็ดเวียกบ่แล้ว ค่ะลูกแม่ก็อยู่นี่แหละค่ะ ให้แม่เปิดห้องดูก่อนเอาห้องไหนพ่อ
นั่ง เอาห้องกลางก็ได้มั้ง
345
เดี๋ยวจะไปดูห้องพี่น้องว่าเป็นยังไงเป็นยังไงพี่น้อง ห้องดีไหมคะเนี่ยห้องสวยไหมดูสิ สี่ห้องให้พวกให้โกกีนั่นผู้ห้องเลยตี
อันนี้ไงก็เลยที่เราห้อง
อันนี้ห้องกลางนี่ห้องนอนปะ อันนี้พ่อแม่ลูกนอนด้วยกันได้ไหมนี่เตียงใหญ่นี่
ฮะ เราก็ไปเอาเตียงตรงห้องนั้นมาสิ ไปเอาเตียงห้องนั้นมา
เตียงอะไรบ่
บอก เตียงห้องนั้น
เตียงไม้บ่เตียงห้องนั้นน่ะ
เตียงใหญ่ บอกเขาก็ได้ว่ามันไม่มีคน
บอกพนักงานบอกพนักงานเพิ่น ห้องน้ำไม่มีไฟ เธอเสียบยังขี้การหรอเพิ่นนั่น เสียบมันไม่มีไฟได้หนู โห วิวดีจังเลยค่ะ วิวดีจังเลยค่ะ
โอ้ ยมีภูเขาด้วย
วิวดีจังเลยค่ะ ไปดูห้องน้ำหน่อยสิ
อันนี้ภูเขาด้วยค่ะ
ห้องน้ำสะอาดไหมคะ โอเคสวยงามไหว ตัวยังเนี่ย ไหว ไหว อ้วนๆนี่ตัวยังนี่
พ่อเขาบอกว่าเรามีอาหารด้วยนะ
ยังล่ะ
หมายถึงว่าเราสั่งได้คือมันเห็นเขาจะอยากบอก
โอ้
นี่เขาสั่งเดี๋ยวเลย
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ ไอ้จ้าเอ๋ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ตัวยังมา ตัวยังในกระจกมา โอเอ โอเอ นะ ตรงนี้ออกได้ค่ะ ห้ามระวังนะ ไม่มีกระจกนะ มา มา เดินเล่นไป มาเร็ว เร็ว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  สิไปเล่นเจ๊เอ๋ยังอยู่หัน นั่น นั่น ปิดกันนะ ปิดกันนะ ปิดกันเด้อ นี่ วิวกินของเราคืนนี้หน้าห้องพักเรานะครับผม นะครับผม ครับผม ยี่ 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 อะไรคะ อะไรคะ เดิน
อย่าง
อันนี้ห้องเด็กๆมาถึงแล้ว
เลยค่ะ
ห้องน้ำตาลและโกกี
ขึ้นมาเลยค่ะ
ระวังเด้อระวังล้มเด้อ
ระวังลงเด้อเปิดไฟก่อนนะคะ
ไม่ได้ไม่มีคีย์การ์ดคีย์การ์ดเขาจะไม่ได้เสียบ
ไฟก็ไม่มีค่ะ
เพิ่นกุญแจบ้านมาเสียบแล้วของพี่เสียบแล้ว
อันนี้ของพี่แพรวนะคะ
โอเค เอาน้องหน่อยน้ำตาล เอาน้องเสียน้องมาตรงนี้สิ
จะลงมา
ปิดประตูไว้ก่อนเดี๋ยวควันมันจะเข้าห้อง ออกมาข้างนอกลูกมันหายใจไม่ออกได้นั่น
หายใจไม่ออกกันนี่
ออกมาออกมา
ออกมาก่อน
อุ้มมาเร็ว เดี๋ยวมาเสียบไฟก่อนมันหายใจไม่ออกลูกปิดประตูควันมันจะเข้าห้อง
มามามานี่มานี่มา
ปิ้งย่างแหม
คือปิ่งอ่ะ
เอาพูดห้องตี ก็ไม่อ่านพูดห้องตี
กำลังตกลงกันอยู่
เห็นดิสองห้อง
ว่าเตรียมเสริม
นั่นแหละต่อนั่นแหละต่อนั่นแหละ ก็คือสี่ห้องนี้เป็นของเราหมดเลย
1 2 3 4เหรอ
จ้า ไม่ยังบาดเดียว โดดีดงโดดีโดดีโดดีดงโดดีโดดีโดดีดง คือสิโพดแท้ ห้างขับอยากเห็นแต่กระจกแล้วนี่เห็นแต่กระจกนี่สนใจกระจกมากเลยอ่ะ
แมน
นี่ไงตามนี่ไง อ๋อเหรอ เอองั้นก็ตามเลขอะไรแม่
เอา
แล้วมีสามไหม
นี่สาม
เออเอาให้พวกนี้สาม
โอ้ยตอนมันขอพี่ทองตอนแรก
เดี๋ยวเอาของมาไปลูก
ค่ะ มานะคะ สั่งได้นะคะ
คืออะไรคะคนไม่ยอมลง
เดี๋ยวไลฟ์
ฮะ ทำท่าอะไรนี่ม้วนแล้วได้ของอะไรไม่แล้วเอาออกมาออกมา <laughs> เอาออกเร็วออกหมดแล้วหมดแล้ว ลงเร็วหมดแล้ว เออบอ
อุ้ย อุ้ย อาโลกมานี่
เป็นตรงนี้หมอกเนี่ยเพราะว่ามันดูหมอก
เอา
หมอกหรือควันบ่นี่
หมอก จ้ะ มาลงเลยอ่ะ เอา
ซักปะเหนียว พี่น้อง นาริตาจังไม่ใช่สัวทอนตอนนี้แอดอยู่ไหนนี่แอด ถ้า ใกล้ๆประเทศสปป.ลาวอะไรวะ เมืองอะไรวะอันนี้ อันนี้เมืองอะไรตรงข้ามเหรอ มีเมืองคนมีบ้านคนไหมนี่บ่มี น้ำตาลหวานน้อยคอยรักที่ต่างแดน
ต่างกัน
ชื่อเมื่อวานปะเนี่ย
ไม่ใช่ เมื่อเช้า
เมื่อเช้าไอ้ดีนะ
ว่าใส่สีดำไงไปไง
ไม่เช่าแล้วนะพ่อ
ก็ยังเห็นชุดนี้แบบอยู่เมื่อวานนี่ สงสัยฟ้าข้ามเตือน
อุ้ยอยากกินชาเขียวจังเลยอยู่ไหนชาเขียว
อยู่กับพี่โกกีหรือเปล่า
อ่ะเอาไปชาร์จในห้องให้ก่อน
ไปเปลี่ยนสูทของเขาไปเก็บ
เอาไปชาร์จในห้องก่อน
เปลี่ยนชุดอย่างอีก สาวเปลี่ยนชุด โอ้ยโกกิเปลี่ยนชุดเหรอลูก อ๋อ สาวเปลี่ยนชุด
อุ้ย ฮะ
มันเปิดตรงนี้บ่ เออ กวางดักเจ้ารู้ยัง ระวังของระเบียบเดี๋ยวมันไม่หมองกันเนี่ยนะพุงของหันนั่นนะ
นาริตานี่จะลากกระเป๋าไปไหนคะ
น่ะไม่หมองกันเนาะมันหมองกันมันหน่อยพด
หนูจะลากกระเป๋าไปไหนลูก อุ้ยอุ้ยดูหน้าคนดีกว่า
ชุดดำเหรอคะเนี่ย
อุ้ยลากกระเป๋าเข้าห้องเหรอคะ
หรือแดง ดำ
นี่ตำตำ ดูนะ ดู นี่คือบรรยากาศนะคะ
โกเกียวนอนคนเดียววันนี้เหรอ นอนกับน้ำตาลติ
ไหนใครชื่อนาริตา ฮะ ดูบรรยากาศนะคะ
เอามากกับสินะ
นี่คุณพ่อ อย่านี่ช่องไหนนี่ช่องไหน
เสียเจ้าหน้าเสียอาบน้ำแล้ว
นี่ช่องไหนเนี่ยนี่ช่องไหนอย่ามาแย่งถ่ายนะ เราจะไปสั่งหมูกระทะมากิน
เอามา หาใครเรียกเลยเอิ่นดู
หมูกระทะอุปะ
ทุตะ
อะฮะ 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 เฮ้ย ไปลุกปุ๊บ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  เอา
แต่ว่าวิวดีจริงพี่น้อง แล้วมันมีแบบว่าเป็นไอ้
ขึ้นกระเป๋าสิ
คือแบบเป็นแบบบุฟ คือเราสั่งอาหารมากินได้เลย จะเป็นพวกปิ้งย่าง จะเป็นพวกเนื้อย่าง หรือจะเป็นพวกกริล พวกอะไรแบบกุ้งหยังซี้ เฮาก็สั่งมาได้เลย เฮาก็ออเดอร์เพิ่นมา เพิ่นก็จะมาส่งฮอดหม่อง เฮาก็กิน กิน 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 แล้วก็ชมวิว ชมวิว ชมวิว ก็จบข่าว เออ เพราะว่าอะไร หนึ่งล่ะ เรากินอยู่หน้าห้องเราใช่ไหม เราก็เดินออกมานี่เลย เดินออกมานี่เลย แล้วก็เป็นวิวเลย พอกินเสร็จแล้วเราก็เข้าห้องไป ห้องนอนเราก็อยู่นี่ มับ ตรงนี้เลย นี่คือโอเคเลยนะ โอเคเลยนะ โอเค สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวมื้อแลงเฮาจะกินข้าวทั้งหยัง เมนูหยัง เราจะถ่ายไว้นะพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ